สวัสดีค่ะ อี พี ที่ ยี่สิบ วันนี้มาในรูปแบบของวิดีโอนะคะ เพราะว่าถ้าทำเป็นไลฟ์สดอย่างเดียวอ่ะไม่สามารถนำไปลงใน YouTube ได้ ไม่งั้นก็ต้องทำงานซ้ำซ้อนนะคะ ก็เลย อัดเป็นรูปแบบของวิดีโอ แล้วก็ค่อยเอาไปลงในงานทั้งสองที่ ทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube นะคะ แบบเดียวกัน วันนี้มาใน อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ เราไม่จำเป็น ต้องลด ความสามารถความคิดความอ่านของเราเพื่อให้คนอื่นมารักนะคะ คนที่จะรักเราต้องรักเราที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ หัวข้อประมาณนี้นะคะ คือ บางคนคิดว่าการที่คนเรา จะให้ใครมารักเราเนี่ยเราจะต้องยอมเขาไปหมดทุกอย่าง ยอมเชื่อใจแม้กระทั่งสิ่งนั้นมัน ดู ไม่น่าเชื่อถือ แต่ก็ต้องยอมที่จะเชื่อใจเพื่อให้เขาแบบ คิดดีกับเราว่าเราเชื่อเขาทุกอย่างอะไรแบบนี้ บางคนก็ต้องทำแบบแกล้งโง่ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งพึงพอใจอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เราควรจะมองที่ความตรงไปตรงมา และในสิ่งที่มันเป็นจริงๆนะคะ คนสองคนที่จะคบกันรักกันจริงๆเนี่ย ควรจะที่ มองซึ่งกันและกันในความเป็นจริงและก็ความเป็นไปของชีวิตที่เป็นเรื่องแท้ๆ ไม่ใช่การ แต่งเติมขึ้นมาหรือว่า ทำมาเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งพึงพอใจ แล้วก็มารักเรา อะไรแบบนั้นมันไม่ใช่นะคะ ถ้าสมมุติว่า คบกัน แล้วอีกฝ่ายหนึ่งตั้งเงื่อนไขเวลาไว้ว่า จะต้องโทรหาได้เฉพาะเวลานี้นะ เวลานั้นห้ามโทรนะ จริงๆแล้วเราควรจะเอะใจสักนิดไหมว่า เวลาที่เขาห้ามเราติดต่อน่ะห้ามโทรน่ะ เขาอยู่กับใคร อ่าเขาอยู่กับใครและเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่ได้มีอีกคนหนึ่งอยู่ที่บ้านณเวลานั้นๆที่เขาห้ามไม่ให้เราติดต่อ นะคะคือถ้าคนเราบริสุทธิ์ใจที่จะคบกันจริงๆอ่ะ คงไม่ต้องมากำหนดเวลา ว่าโทรคุยกับฉันได้ในเฉพาะเวลานี้เวลานั้นเท่านั้นเท่านี้นะเวลาอื่นห้าม ถ้าออกมาเป็นลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยให้สงสัยไว้เลยว่าคนคนนั้นแอบซ่อนอะไรไว้เบื้องหลังนะคะเป็นความไม่จริงใจเป็นการคบที่อยู่บนความเสี่ยงนะคะอืมแล้วอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีความกล้าคิดกล้าทำมีความฉลาด เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแกล้งโง่ทำเป็นรู้ไม่เท่าไม่ทันหรือว่า ความคิดความอ่านมีน้อยต้องแบบทำตัวเป็น เป็นไม่รู้อะไรอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งพึงพอใจ เราไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าของตัวเอง ให้คนอื่นพอใจถึงขนาดนั้นนะคะ เราต้องคิดในมุมกลับกันว่า คนที่จะมารักเราจริงๆเนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ไม่ว่าตัวเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราต้องแสดงออกไปซึ่งตัวตนของเราแท้ๆเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปลดคุณค่าตัวเองว่า เราไม่ฉลาด เราไม่เท่าทันนะ เพื่อให้เขาแบบพอใจแล้วก็มารักเราว่าเราด้อยกว่าเขาฉลาดกว่าเขาเหนือกว่าอะไรแบบนี้มันมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง นะคะ คนเราถ้าจะรักกันจริงๆอ่ะต้องรักที่ตัวตนแท้ๆของคน ที่เป็นตัวของตัวคนนั้นจริงๆนะคะอ่าฉลาดก็ต้องรับได้ว่าฉลาดถ้าไม่ค่อยฉลาดแต่รักก็ต้องรับได้ในความไม่ค่อยฉลาดแต่ว่ามันจะต้องเป็นตัวจริง และ เป็นอย่างนั้นจริงๆคือต้องรักในตัวตนแท้ๆของคนคนนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วมีผู้ชายมาแบบเหมือนกับว่า ไม่ชอบผู้หญิงที่ฉลาดอยากได้ผู้หญิงที่ คอนโทรลได้ แล้วก็ควบคุมได้แล้วก็แบบเชื่อฟัง ห้ามมีความคิดความอ่านที่แตกต่างห้ามมีข้อโต้แย้ง ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะปล่อยเขาไปไม่ต้องเสียดายเพราะว่า ชีวิตเราอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะแบบคบคนที่เขารับตัวตนของเราจริงๆได้อ่ะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นไง ถ้าคนลักษณะนั้นเราก็ปล่อยผ่านไปแล้วเราก็ทำตัวของเราให้เป็นปกติให้ดีให้เป็นอย่างที่เราเป็นแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนที่เขาเหมาะสมกับเราเดินเข้ามาในชีวิตของเราเองนะคะเออเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเพราะเดี๋ยวก็จะมีแบบคนที่เขาชอบเราในแบบที่เราเป็นเราอะ แล้วเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องฝืนใจที่จะไปลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ใครมารักมาชอบ แล้วการที่เราไม่ได้เป็นจริงแล้วเราไปเสแสร้งแกล้งทำเพื่อให้คนอื่นพอใจอ่ะมันก็ไม่ตลอดรอดฝั่งหรอกนะ วันหนึ่งวันใดอ่ะตัวตนจริงๆของเรามันก็ต้องออกมาว่าเราไม่ได้โง่ เราไม่ได้ ไม่รู้อะไรเหมือนที่ใครต้องการ วันหนึ่งตัวตนเรามันก็ต้องออกมาค่ะ อ่าแล้วถ้าเขาไม่ได้สัมผัสสิ่งนั้นมาตั้งแต่ต้นน่ะแล้วอยู่ดีๆเราก็ฉลาดเกินที่เขาคิดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่จำเป็นต้องรีบอะ ถ้าคนคนนั้นไม่ได้เหมาะสมกับเรา เราก็รอคนที่เหมาะสมกับเรา วันหนึ่งอะค่ะ มันก็ต้องมีแบบเออที่คนที่เขาต้องการคนในแบบเราเนี่ยเดินเข้ามาหาชีวิตเราเองนะคะ แล้วเมื่อนั้นน่ะที่เราเจอคนที่เขาต้องการเราที่เป็นตัวตนของเราจริงๆอ่ะเราก็จะได้รู้ว่ายังมีคนที่ชอบผู้หญิงในลักษณะที่เราเป็นนะเราไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าของตัวเองให้ด้อยลงไปเพื่อให้ใครมารักมาชอบนะคะแล้ววันนั้นน่ะเราจะมีความสุขมากกว่านะคะเพราะว่า ต่างคนก็ต่างเห็นตัวตนที่แท้จริงของกันและกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคู่แท้จริงๆของเราก็ได้เพราะว่า ชอบกันที่รักกันที่ความเป็นจริงของชีวิตไม่ใช่การเสแสร้งแกล้งทำเพื่อจะให้รักกันนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ